โอ้ย
อะไรวะไอ้เม้ง
มีของมาส่งกูตกใจมากเลยว่ากูเดินลงไปแม่งกล่องใหญ่มาก
โอ้ ใหญ่จริง
แต่นี่คือเคล็ดลับการขนนะดูประเทศอินเดียมา ตึงกระจืด
เฮ้ย
เจ๊เจ๊กูเสียวอย่างเดียวไม่กล่องก็กูอ่ะ
ไม่ช่วยนะ
นี่ได้ของมาใหม่เรียกว่าของที่ ได้คนหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวไปในห้องตะกี้จะพูดอะไรวะอ๋อจริงๆสั่งมานานแล้วคือรอแรมปีกี่เดือนวะห้าห้าหกเดือนเขาเรียกแรมปีไหมห้าหกเดือน
กูก็เรียกหกเดือนนั่นแหละ
เออแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในนี้มีอะไรมั่งบอกก่อนเลยว่ามีตัวหนึ่งที่แบบว่าใหญ่อยู่สิบนิ้วสิบนิ้ว
ก็
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่สิบนิ้วสิบนิ้ว
ของเล่นเหรอ
ครับ ไป
ให้กูพูดทำไมวะ
สามสองหนึ่งซิง ซิงยังไงก่อนเนี่ยกูต้องมานั่งเคาะเก่ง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 เดี๋ยวเราจะมาแกะตรงนี้กันไกรพร้อม กันไกรอยู่นี่อันนั้นมันจะเอามาทาหน้าหรือไง
อะไรวะ
ครีมครีม
ห้ามห้ามมาถึงเริ่มแกะเลยไม่พูดทำเพลง
ไม่
มึงก็ลำบากแกะนี่ก็ลำบากเลี้ยงหมาโอ
ใหญ่ โอ้
้
มันเป็นการกระแทกแบบฉบับใหม่บางเฉียบไงบางเฉียบพิซซ่ายังมีขอบบางเลยเพื่อน
ไม่เขามีจดหมายหรือเปล่าแบบฝากทิ้งด้วยค่ะ
เราจะเอาออกมาทีเดียวให้หมดก่อนเลยไหมเพื่อเพื่อพลิกกล่องมาตั้ง
เออ อ่ะฮะ
อ่าอันนี้กล่องที่หนึ่งนี่กล่องที่สองกล่องที่สาม
ผ่านอะไรมาเยอะพอสมควรนะเนี่ย
อะไร บนเครื่องไงบนเครื่องเวลาบินเครื่องบินอ่ะ
ผมมันกระแทกจนขาดเลยเหรอ
เออเขย่าอย่างเงี้ยสักห้าพันครั้งอ่ะมันจะเป็นกลมๆเลยเว้ยข้างใน
อันนั้นมันใน
โคราชมาโคราชมาอุ้ยถ้าคนดูเข้าใจนะคือไม่เด็กแล้วนะ นี่แล้วกล่องสุดท้ายกล่องที่บอกว่าสิบนิ้วเดี๋ยวขออนุญาตปิดกล่องนี้แล้วพลิกเพราะว่าเนี่ยคือฐานตั้งแต่ละตัวที่เราจะโชว์กันวันนี้ไอตอนที่กูพีของพวกเนี้ยตอนนั้นอ่ะเป็นช่วงที่กูเริ่มไม่ค่อยซื้ออะไรแล้วเว้ยคือเหมือนช่วงนั้นอ่ะกูรู้สึกว่าเฮ้ยกูเก็บตังค์ไปหลายๆเดือนหลายๆเดือนจนแบบอัดอั้นอ่ะกูรู้สึกอัดอั้นอ่ะพอกูเปิด ไอ จี อ่ะแล้วกูเห็นร้านนี้ปุ๊บพี่ตัวนี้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 จริงๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งเว้ยแต่กูโคตรเศร้าเลยตัวนั้นแม่งแบบไม่ทำผลิตออกมาโอ้ยกันไกลไปไหนเนี่ย
ไง นั่นโทรศัพท์นู่น
ตอนหลังนะกูจะทำห้อยคอไว้เลยจตุคามรุ่นเนี้ยห้อยคอแล้วเราจะไปอยู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งไกลเว้ย
ทำไมวะ
การไกล
จะใส่ซาวอะไรได้
<laughs> นี่กล่องแรกเส้นนี้ไม่เคยซื้อมาก่อนฟังโกะที่เขาทำเป็นเวอร์ชั่นกระป๋องโซดา แกะให้ดู
ข้างในกินได้ปะ
ข้างในข้างในไม่ใช่น้ำ
เอาเหรอ
ข้างในจะเป็นของเล่นจริงแล้วเวอร์ชันเนี้ยมีหลายตัวมากโจ๊กเกอร์ก็มีที่เห็นนะตัวฮักมีไหมจำไม่ได้แต่มันจะมีหลายๆตัวเลยที่เป็นพวกซูเปอร์ฮีโร่อะข้างข้างหลังนี้จะมีบอกว่าเป็นตัวแบบไหน
แล้วเปิดยังไง
เปิดนั่นสิกูอยากรู้มากเหมือนกันที่ซื้อก็จะได้รู้ไปด้วยกันว่ามันเปิดยังไงก่อนกูพีมันจะมีตัวเล็กๆตรงนี้บอกไว้ว่ามันเป็นตัวเซอร์ไพรส์อ่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรข้างหน้าก็จะมีโซดาเขียนเป็นโซดาเลยไอรอนแมนผลิตแค่ สองหมื่น ตัวนะไม่กล้าเปิดมันเปิดยังไงวะ
ก็อยากอยากเอาไว้นั่นมาเปิดนะไอ้ที่เปิดกระป๋อง
เออเปิดกระป๋องหรือมันต้องเปิดอย่างนั้นวะอันนี้สารภาพโง่ๆเองบางคนเขาจะซื้อสองกระป๋อง
อ่าเพื่อเปิดอันนึงแล้วอีกอันนึงเก็บไว้
เออก็เปิดอันหนึ่งอันหนึ่งเก็บไว้เพราะว่ามันน่าจะมีมูลค่า สองหมื่นกระป๋องเองบนโลกนะเว้ย
ก็จริงอีกห้าปีก็ไม่มีใครผลิตแล้ว
อาจจะบาดใจคนที่แบบสะสมเหมือนกันนะแค่แค่เอาซีลเนี่ยออกอะนักสะสมก็ถือว่าไม่ใช่มือหนึ่งแล้วคือมันสามารถเก็บได้ทั้งหมดเลยนะเพื่อน
เออมันก็กระป๋องอะเอ้ยเสียดายว่ะ
เสียดายจริงอะแกะซีลก็ไม่ใช่มือหนึ่งแล้วอะราคาตกไปประมาณหมื่นหนึ่งละ
เฮีย ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
นี่ข้างหลังมีมาเวลด้วยลืมบอกเต็มๆเลยเจ้าของลิขสิทธิ์
ถ้ามันขึ้น ดี ซี กูจะตก
<laughs> ใหญ่ๆหน่อยแล้วมึงดูเจ้าของแบรนด์เล็กๆเปิดไงวะอย่าบอกแล้วต้องเปิดเป็นกระป๋องจริงอะอ๋อโอ้โอ้อ๋อหมุนหมุนหมุนปะวะ
โอ้ เฮ้ยหมุนหมุนขึ้นมาแล้วไอ้เมงใจเย็นหมุนหมุน เอาแล้วมี TikTok
เอามึงไม่ได้ส่งมาเหรอตั้งกะตั้งใจเลยมึงพูดเมื่อกี้
กูจริงจัง
จริง
กูอยากเห็นข้างในมากเลย
ใครที่เล่นพวกนี้นะบอกหน่อย
ต้องออกกำลังกาย
นี่นี่เฮ้ยเปิดได้นี่ข้างในเป็นห่อห่อดำมาเลยเฮ้ยข้างในมีอีกอันหนึ่งเว้ยเป็นเหมือน
อ๋อนี่ไงที่เขาขึ้นแบบ question mark ให้ใช่ป่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
รู้คนเดียวด้วย
ตัวแรก
เฮ้ย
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 เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยนี่กูพูดถูกปะเนี่ย เฮ้ยคนดูถ้าถ้าคุณรู้ว่าคุณบอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อยจริงๆใต้ในคอมเมนต์
เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงมันหนึ่งทับหนึ่งหกเจ็ดศูนย์ศูนย์
ไอ้เหี้ย the first ไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่กล้าแกะต่อเลย
เฮ้ย เอาแล้วไอ้
เฮ้ยหรือมันนับเลขข้างหลังออกไงมึงนึกออกไหมกูก็เลยไม่รู้ว่าเราตอนนี้เรากำลังโชว์โง่หรือเราดีใจจริงๆ
ไม่ ไม่ดิมันก็ต้องเป็นทับอยู่แล้วไอ้ข้างหลังคือจำนวนเต็มอยู่แล้ว
เออนี่ข้างในหน้าตาจะเป็นอย่างนี้อันนี้เป็น mark ล่าสุดของเรื่อง Iron Man ก็น่าจะเป็น Endgame พวกโซดาเนี่ยก็จะเป็นตัวประมาณนี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวอื่นหลายๆตัวที่ไม่ใช่แค่ Iron Man ก็จะเป็นอย่างนี้หัวหนักมากอยากให้มึงลองถือ
เออว่ะ
หัวหนักมีน้ำหนักเลยอะแขนแขนขยับขยับอะไรไม่ได้เลยนะสำหรับรายละเอียดก็ก็ไม่มีอะไรมากเลย
เหมือนแค่เอามาแบบตั้งว่าเป็นกระป๋องอะ
เออข้างล่างก็เป็นคล้ายๆกันก็จะมีมาเวลเหมือนลิขสิทธิ์อะข้างล่างนี่สำคัญนะถ้าถลอกนี่คือแบบว่าอาจจะดูเป็นของปลอมไปได้เลย
แต่จริงแล้วเหมือนอันนี้แบบเขาทำมาชูกระป๋องมากกว่าตัวข้างใน
ใช่ใช่ทำอ่ะ
ก็แล้วแต่
หลุดเฟรมด้วยนะ <laughs> หลุดเฟรมด้วยกูรู้เลย
เออสุดฟิน
ชูกระป๋องตัวที่สองอันนี้คือตัวอะไรวะมันมันไม่มีบอกด้วยนะแน่นหนาจริง
แค่ตัดก็สิบนาทีแล้ว
เฮ้ยตะกี้ทะลุป่ะไม่ทะลุโอเคตกใจนึกว่าทะลุเห็นหน้าแล้วกูเห็นหน้าแล้วจ้าเอ เห็นหน้าไง
เอฟเฟกก็ช่วย
อันนี้เป็น
โทนี่สตาร์ค
ใช่นี่ไงมันมีเขียนอยู่โทนี่สตาร์คและมอร์แกนมอร์แกนคือลูกของโทนี่สตาร์คในภาค Avenger Endgame
อ๋อ อ่าอ่า
เป็นโทนี่สตาร์คที่เป็นภาพโฮโลแกรมในเรื่องตามในหนังเลยมึงจำได้ไหมฉากสุดท้ายก่อนที่จะจบหนังอ่ะ
อ่า เออเออเออ ที่เด็กนั่งดูอ่ะ
เออโทนี่ก็จะเป็นแบบภาพโฮโลแกรมและข้างๆนี่ก็คือลูกของโทนี่ที่กำลังเอาหมวกเอาหมวกของแม่
เอาหมวกเอาหมวกของแม่
<laughs> เอาหมวก
ที่กำลังเอามวกเอาหมวก
เขาเรียกหมวกไว้หรือหน้ากากหัวกระป๋องอะ
ของไอรอนแมน
เออของฝั่งที่เป็นแฟนของโทนี่ชื่อว่า
ทานี่ <laughs> ไม่รู้จริงๆ
Pepper Potts นี่เป็นภาพโฮโลแกรมยังไงรู้ปะนี่มึงเห็นปะในกล่องเล็กๆจะมีหัวไอรอนแมนเล็กๆตามในหนังไงที่มันจะฉายจากหัว
เอ อ ให้มันให้มันสะท้อนแสงนิดนึงอ้าว
ไม่เดี๋ยวกูจะแกะ
เอามันติดมาเหรอ
มันติดมาแล้วขอญาตหยิบไม้บรรทัดแป๊บเดี๋ยวบอกว่าทำไมต้องใช้ไม้บรรทัดที่บ้านไม่มีไม้บรรทัดมีแต่ที่เนี้ยไม่ไม่เป็นไรหรอก
ที่เจาะรู
เออเดี๋ยวบอกก่อนว่าทำไมถึงต้องใช้พวกไม้บรรทัดหรือใช้อะไรแบนๆเปิดไว้ของเล่นพวกเนี้ยเขาเน้นตรงกล่องเลยเว้ยว่าถ้ากล่องบุบนิดนึงอะราคาตกเลยตกหวบเลยแบบนี้ก็คือแบบมันจะง่ายๆเลย มันจะเอาออกง่ายๆเลยเราก็ค่อยๆแซะถ้าเกิดเป็นไม้บรรทัดจะง่ายกว่าเพราะมันยาวยาว
กูถามมึงอย่างนึง
ว่า
มึงกะขายจริงเหรอ
ก็นิดนึงอะ ถ้าวันไหนไม่มีจะแดกจริงๆอะมันก็ต้องจำเป็นอะไม่กัดไม่กัดฟันด้วยกูขายเลย
ที่กูเห็นเนี่ยเหมือนมึงไม่ได้กะขายอะเหมือนกะให้ลำบากตอนย้ายบ้านเฉยๆอะ
เออเฮ้ยจะย้ายลำบากมากถ้าใครที่ไปดูเทปตอนผมย้ายมาห้องห้องนี้คือถ้าเบื้องลึกเบื้องหลังอะแม่งลำบากจริงค่อยๆเอาออกนะ
สรุปบุบตอนมึงแง
เออแล้วกูไม่กูไม่ตั้งวะกูโง่เองแหละขอโทษ
เออพลิกกล่องมาตั้งแล้วเนี่ย
เออแล้วมาวางไว้เฉยเอาฉากออกก่อน เออโอ้ไม่เกิดอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นฐานฐานหมวกฐานหมวกแล้วความพิเศษของโทนี่สตาร์คในกล่องนี้คืออะไรรู้ปะ
บินได้
เรืองแสง
ใช่เหรอ
เออมันเป็นแบบเก็บแสงเนี่ยเรากำลังฉายแบบนี้มันเก็บเสียงอยู่จริงๆอ่ะเดี๋ยวกูดินี่ว่าคนดูเขาก็เห็นกันแล้วว่ามันเรืองแสงยังไง
ปิดไฟได้ปะ อ๋อ
มีเก้าอี้มึงดูเก้าอี้ดูความเป็นเก้าอี้สวยจริงตัวเป็นยางๆนะผ่านของโทนี่สตาร์คไปก็มาดูเรื่องหมวกอันเล็กๆเรื่องหมวกหมวกเฮ้ยหมวกก็หมวกดีเหมือนเลยเหมือนย่อไซส์มาจากตัวที่ผมมีเลยนี่เหมือนเหมือนถอดจากหัวนั้นอะแล้วย่อส่วนมาเป็นตรงนี้เว้ยแม่งเหมือนเป๊ะเลยตัวสุดท้ายตัวของลูกหรือมอร์แกนของเราคืองานนี้แม่งดีจริงๆว่ะตั้งแต่ที่กูรู้สึกว่ากูเก็บมาหลายๆตัวอันนี้มันดีจริงๆเว้ยรู้สึกเลยว่าแม่งโคตรดีอ่ะแม่งแม่งโคตรสวยอ่ะเฮ้ยแต่อันกล่องนี้มีตำหนินิดนึงแต่ไม่เป็นไรพอใจพอใจกับตำหนิที่แทบมองไม่เห็นเลยคือข้างหลังตรงนี้มันถลอกนิดเดียวแต่เชี่ยมันสวยจังวะด้วยความที่กูชอบสีชมพูด้วยมั้งกูเลยชอบไปเลยอ่ะกล่องนี้คือรู้สึกว่าพีโดยที่แบบของมันต้องมีอย่างมีเฉยๆแต่พอได้จริงๆแล้วชอบว่ะชอบจริงเลยว่ะตัวที่สามของเราก็ต้องเป็นตัวนี้แล้วแหละก่อนตัวสุดท้ายที่เป็นตัวที่ผมอยากเปิดมากที่สุด มัน
มันเปิดงงๆไหม
เออมันมันเหมือนหนังสือเลยอ่ะ
Happy birthday to you
เออทูยู นี่กล่องนี้รู้สึกเปิดไม่เหมือนกล่องอื่นเลยเป็นกล่องแบบกล่องเค้กมาเลยอ่ะเป็นโทนี่สตาร์คเวอร์ชันเอ่ออ่านผิดต้องขอโทษนะชาวชาวมาดมันเหมือนเป็นฉากเอ่อตอนสุดท้ายที่อเวนเจอร์ภาคแรกเลยนะที่ไอรอนแมนอ่ะมันร่วงลงมาจากหลุมอากาศคุณจำได้ไหมฮักไปรับอ่ะไอทอปลุกหรือใครปลุกฮักปลุกฮักปลุกแล้วที่มันพั่มพั่มพั่มอะไรกันไปอ่ะโทนี่ก็แบบเฮ้ฮูเล่อะไรเราไปกินอันนั่นกันไหมอาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยก็คือชื่ออันนี้แหละนี่คือชื่อของกินร้านนั้นอ่ะถ้าเปรียบเป็นประเทศไทย
อ๋อ เคบับ
เออหน้าตาจะคล้ายๆเคบับอันเนี้ยเป็นฉาก end credit ของ Avenger ภาคแรกที่มันเป็นฉากเหมือนแบบ
ที่มันนั่งกินกันนะ
เออนั่งกินแล้วแบบ อร่อยแหละ ไม่น่าแบบไม่น่ามากินนะ เซตนี้ก็จะเป็นเซตที่แบบออกมาครบทั้งโต๊ะนั่นเลยนะ ทั้งโต๊ะในหนังเลยอะตอนนั้นก็จะมีเอ่อทอสตีฟโรเจอร์โทนี่สตาร์กเอ่อแบล็กวิดโดว์ฮอคอาย
มีหมดเลยในแอดเวนเจอร์ภาคแรกๆอ่ะ
เอ้ย เราไปนั่งคิดโง่ๆทำไมวะ ข้างหลังมีเพื่อน
โหครบเซ็ต
เออเราก็ไปนั่งนึกอยู่ได้ว่าในฉากนั้นมีใครบ้างเอาละ part ลำบากกูมาอีกแล้ว
ง่าย
ง่ายง่ายกว่าเยอะเลยง่ายตัดไปมอร์แกนเมื่อกี้เลย ค่อยๆเอาออกนะ
สรุปบุบตอนมึงแง
เออ แล้วกูทำไมกูไม่ตั้งวะ กูโง่เองแหละขอโทษ
ดึงเกือบขาด
กว่าจะดึงออก นี่เป็นฉากโทนี่สตาร์คนั่งบนเก้าอี้เหลือกตาไปดูเนี่ยที่เห็นอยู่อะคือเหมือนเลย
เออ
ท่าเดียวกันเลยกับลูก นี่เห็นไหมไอ้ฐานที่เขาทำมาเนี้ยมันมีเหมือนปีข้อต่อด้วย ก็คือมันจะทำให้ครบทั้งเซตของฉากนั้นอะแล้วจะสามารถมาประกอบประกอบประกอบมันจะกลายเป็นฉากฉากนั้นเลยอะ
โหกิน โอ้กินพื้นที่สัตว์
ไม่ได้กินพื้นที่กินตังค์สัสๆเลย
เฮียยิ่งกว่าหวยรัฐบาล
เออพูดเลยว่าใครมีตังค์ซื้อเลย แต่ผมอะเออส่วนตัวโชคดีที่ชอบแต่ไอรอนแมน
อ่า
ไม่ได้ชอบที่แบบว่าเฮ้ยกูอินทั้งหนังอะดีนะชอบแค่ตัวนี้ก็เลยซื้อมาตัวนี้
ทุกตัว
หน้าตามันเหมือนช็อกโกแลตอยู่นะมึงลองดูดิ
จริง
เออตอนแรกจับปุ๊บแม่งเหมือนช็อกโกแลตเลย
กระเบื้องเขาเป็นงานจริงเหรอมีตะปุ่มตะป่ำ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันวะมันหลังสงครามไง หลังที่สู้กับโลกิเสร็จอะมันก็ต้องเละๆร้านอะมันก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ ก็ยังดีนะที่ร้านเขาขายอ่ะ
ตัวนี้ไม่เหมือนตัวอื่น ตัวอื่นส่วนมากพวกลิขสิทธิ์จะอยู่ตรงเท้าอย่างที่บอกตัวนี้อยู่ใต้หัวเลยนี่นี่นี่เห็นไหมจะอยู่ใต้หัวเขียนเหมือนกันเลยมาเวลอะไรเหมือนกันหมดเลย
อ่าฮะ อ๋อข้างๆอ๋อค่ะ เหมือนเขาอ่ะ
เฮ้ยแต่เก้าอี้สวยว่ะ
ชมเก้าอี้ทุกอันเลยนะเนี่ย
กูพูดเลยจริงๆ ตั้งแต่ที่กูเก็บ Funko มานะเนี่ย Funko Pop ในพวกเนี้ยกูเก็บมากูรู้สึกว่าเซตเนี้ยที่กูซื้อมาแม่งแม่งสวยจริงว่ะไม่เคยมองของที่กูซื้อมาแล้วรู้สึกสวยเท่านี้อันนี้คือตัวตัวที่เท่าไหร่แล้ววะหนึ่งสองสามตัวที่สามมาถึงตัวไฮไลท์ของวันนี้
จะได้เก้าอี้
ตัวไฮไลท์ของวันนี้เป็นตัวที่แบบว่าเฮ้ยอยากได้ ตัวไฮไลท์ตัวไฮไลท์นี่
มา คือทำซาวเปิดว่า
เออสายเอฟเฟกต์ไงแบบดุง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 นี่โคตรใหญ่โคตรอลังการ
เย็ดเค
ใหญ่จนสติกเกอร์กูดูเล็กไปเลย
อุลตร้าแมน
เดี๋ยวกูเอาให้ดูเทียบดิสมมุติสำหรับกล่องนี้นะสติกเกอร์ใหญ่ปะดูเป็นกล่องนี้สติกเกอร์กูดูเล็กไปเลย
เฮ้ยทำไมมันเป็นชุดนั้นวะน่ะ
เป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าจะทำมาแบบตัวละครนั้นอะสมมุติว่าตัวละครนั้นไปเป็น character อื่น อันนี้ก็เหมือนไอรอนแมนอะกลายเป็นทอเว้ยก็จะเป็นไอรอนแมน hammer เดี๋ยวเราให้ดูข้างหลังว่ามันมีตัวอะไรมั่ง
เมื่อกี้ในหัวกูคือสามก๊กเลยเฮ้ย
มันก็จะมีกัปตันอเมริกาที่กลายเป็นด็อกเตอร์สเตรนจ์
เออ
โกสท์ไรเดอร์เป็นโกสท์ไรเดอร์ที่เป็นแบล็คแพนเทอร์อ่าวูล์ฟเวอรีนที่เป็นนิกฟิวรี่
แบ็คแพนเทอร์ อ่าฮะ
นี่เป็นตัวเดียวในเซตที่ทำตัวใหญ่นะเพื่อน ตัวอื่นจะทำเป็นเซตปกติก็คือตัวเท่าๆที่เราแกะๆกันมา
ไซส์ที่มึงไว้ข้างหลังนะ
อ่าประมาณนั้น เพราะว่าตัวนี้จริงๆมันก็จะมีไซส์แบบธรรมดาเหมือนกัน แต่กูมีตังจำกัดได้แค่ไซส์เดียว กูก็เลยคิดว่าไมค์กำลังไหลเพื่อน
ตืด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 
คนดูมองไม่เห็นไอ้สัตว์จะเล่น
ตืด
ก็คือถ้าตัวเล็กไปอ่ะก็แบบซื้อตัวเล็กไปเลยเออนั้นตัวใหญ่แล้วกันให้มันดูจุใจ
ชอบไอรอนแมนด้วยแหละ
ใช่ใช่ก็เอาตัวใหญ่มาเลย
แต่ชอบการลงสีของอันเนี้ยที่มึงซื้อมาแต่ละตัวมันดูแบบไม่ต้องดีเวอร์แบบให้มันเป็นแบบเหมือนการ์ตูนของเล่นไปธรรมดาเลย
ใช่ใช่
ให้มันว้าวที่ดีไซน์เอาอย่างเดียวอะ
เออแต่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หนัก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 ขอพูดเรื่องฉากหลังก่อนเลยโคตรสวยเป็นฉากแบบใน comic เว้ย
อ่า
เป็นทุกตัวแต่เป็นทุกตัวที่เป็นหน้าตาของ comic เวอร์ชัน comic หมดนี่
เออ โหกลิ่น
ขอโทษยังไม่อาบน้ำเลย
ไม่ใช่พลาสติก
อ๋อเหรอโอ้ยอุ้ยตัวมันมันมาเลยไอ้เหี้ยแม่งสีมันจะติดกล่องมันเนี่ยมันเหนียวมากอะตอนเนี้ย
เฮ้ยเออทำไมมันเหนียวจังวะ
สีแดงก็อย่างนี้แหละไม่รู้นะกูไม่เข้าใจว่าของเล่นอ่ะมันเป็นเพราะอะไรแต่ส่วนมากอ่ะสีแดงอ่ะชอบเป็นอย่างนี้เว้ยเหมือนมันจะชอบดูดกับพลาสติกอ่ะ
เฮ้ยสวยนะพอเอาออกจากกล่องอ่ะ
มึงดูดิมึงดูไฟมึงดูไฟไฟโคตรสวยนี่หน้าตาก็คือหน้าตาจะไม่เหมือนพวกไอรอนแมนทุกๆตัวที่มีเลยนะนี่เป็นหน้าตาแปลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นหน้าตาที่รวมผสานกับสายฟ้าชุดนี่ก็เหมือนชุดในในทอเลยนะชุดเป็นแบบฉีกการเป็นไอรอนแมนออกไปเลยเป็นแบ่งครึ่งอ่ะมีกระดุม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 อ่ะ
ยัง ยังยังไม่เท่อะ
เออค้อนนี่เป็นค้อนแบบยาวมาหน่อยแต่กูรู้สึกว่าดีนะถ้าเป็นสั้นๆอ่ะมันจะดูง่อยกว่านี้
อ๋อ เออ
อลังการมากกว่า
เออดีไซน์ของเขาอ่ะ
ไม่มีความเป็นไอรอนแมนเหลือแล้วอะรองเท้าก็เป็นรองเท้าบูทเออกูเพิ่งนึกออกทำไมเป็นไฟวะค้อนต้องเป็นสายฟ้าดิ
นั่นน่ะสิ
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นตัวนี้ก็เลยต้องทำให้มันกลายเป็นไฟมองมุมนี้เหมือนดับเพลิงเลยวะ
เหมือนใส่หมวกดับเพลิงอ่ะนี่นี่นี่
เหมือนเหมือนหมวกดับเพลิงเลย
นี่นี่มุมนี้
กูก็พูดพูดพูดไปพอเห็นเท่านั้นแหละเหมือนดับเพลิงเลย
อ๋อหรือมันผสมดับเพลิงนี่ไงทำเป็นไฟ
อ๋ออ๋อออกจากไฟมึงนี่มันเก่งจริงๆเลย
เฮ้ย ไฟเออร์แมน
นี่คือเซตที่พีมาครั้งนี้จองตั้งแต่ช่วงต้นต้นกุมภาแบบประมาณนั้นจำได้มันก็มีขึ้นบางตัวก็มีลงแล้วแต่การตลาดแล้วแต่ความต้องการของคนอย่างจริงๆแล้วอ่ะข้างหลังเนี้ยมันจะมีอยู่ตัวสองตัวที่ราคามันขึ้นไปแล้วนะโอเคสำหรับตอนนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับการแกะล็อตใหญ่ที่สุดที่เคยแกะมาใครชอบตัวไหนลองลองคอมเมนต์มาได้หรือว่าเฮ้ยผมพูดอะไรตกหล่นลงไปก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับแล้ววันนี้ขอตัวไปเก็บทุกตัวเลยเจอกันเทปหน้าครับแล้ววันนี้ขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันครับสวัสดีครับ